สวัสดีจ้า มื้อนี้คุณป้ารักงานถัก สิพามาถักสายกระเป๋าแบบนี้จ้า สายกระเป๋าใส่ที่คล้องแบบนี้ทั้งสองด้านเลยเด้อจ้า ใส่ห่วงแบบนี้เด้อจ้า ที่มีที่หนีบใส่กับสายกระเป๋า คล้องไหมลงไป เกี่ยวไหมขึ้นมา เก็บปลายไหมไปด้านหลัง ถัก X ธรรมดาไปจนได้ตามที่หลักที่เราต้องการ ของคุณป้าจะถักอยู่ที่ 7 หลัก จะได้สายประมาณนี้ แต่ถ้าผู้ใดอยากได้สายใหญ่กว่านี้ก็ 8 หลัก 9 หลักก็ได้ สำหรับห่วงประมาณนี้เนาะจ้า ถักง่ายๆ จ้า มือใหม่ก็เฮ็ดได้ ของคุณป้าครบ 7 หลักแล้วก็สิพลิกกลับ แล้วก็ถักโซ่หนึ่ง แล้วก็แทงเข็มลงที่หลักแรกเลย แทงเข็ม ควักไหม ปลดห่วง แทงเข็ม ควักไหม ปลดห่วง เฮ็ดแบบนี้จนครบ 7 หลัก แล้วก็ได้พลิกกลับไปกลับมาได้ความยาวตามที่เราต้องการเนาะ อย่าลืมเก็บปลายไหมนำเด้อจ้า วิธีเก็บปลายไหมก็จะเอาปลายไหม ถักยากแหน่เด้อจ้า แถวสุดท้ายนี่ เอาปลายไหมคล้องขึ้นมาเนาะ แล้วก็พลิกกลับด้าน เราก็สิถักปลายไหมใส่ไปนำทุกแถวเพื่อเก็บปลายไหม ถ้ามันยาวแล้วเราก็ตัดออก เช็กดูว่ามันแน่นบ่ ถ้าเราถักไปจนสุดแล้วมันแน่น เราก็ตัดปลายไหมออก แต่วิธีของคุณป้าก็คือเอาไฟแช็กมาลนตรงปลายไหม แล้วก็กดไว้ มันจะเนียนกว่ากัน แล้วก็แน่น ง่ายๆ ทำตามได้เนาะจ้า ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้คุณป้าเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ออกมาให้เบิ่งอีกเด้อจ้า จะมีกระเป๋าหลายๆ แบบมาให้เบิ่งเรื่อยๆ อันนี้คือปลายไหมที่มันเหลือ เดี๋ยวคุณป้าจะมาตัดออก ถักไปเหมือนเดิมให้ได้ความยาวที่เราต้องการเลยจ้า อันนี้ใช้เป็นเชือกลมเด้อจ้า ใช้เป็นเชือกลม 1.8 มิล ใส่เข็มเบอร์ 0/4